เฮ้ยมึงเลือกซานิสเลยเอ้ยกูกูเลือกซานิส โอเค พ่อเล่นแก๊กฟาร์มควาย โถ่เอ้ย บ้านไหนเขาสอนให้เลือกแก๊กฟาร์ม
แจ็คกับไข่อะ เจอตัวกูเดินเอง
มามามาช่วยกูฟาร์มหน่อยดิซานิสมันใช้ mana เยอะนะเว้ย เราจะเอา combo อเลนกินกับอะไรก็อร่อย <laughs> เน็ตมันน่าจะเป็นเพราะเน็ตเอาแหละ
โอ้
อย่าเพิ่งกด skill หนึ่งนะเว้ย โอเคขอบใจมาก
เอาเอาแม่งเดินไปไหนแล้วเนี่ย
เน็ตมึงหลุดเหรอเพื่อน
เฮ้ยในในเขียวน่าจะกูควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่เป็นไร มันคงจะ delay กับ Discord แหละ แต่ Discord ไม่เด้งนะน่าน่าน่าเหลือเชื่อเลยว่ะเพื่อน เฮ้ย ไปดูบัฟไปฝากไปดูบับบูให้หน่อยนี่เผื่อมีคนแย่ง
กูว่าอยู่ไป
ไม่ต้องไปละไปพร้อมกันกับกูแหละไป <laughs> combo อาเลน ซานิกับอาเลน
เฮ้ยเฮียกด skill ไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรมันจะมันจะ combo ยังไง เราเรายังไม่บอกตอนนี้ มา
เอาเอาเอาแม่งเดินไปเองละ
บับบูสำคัญกับซานิสมากเลยแหละ ฝากตีบับบูให้ด้วย มา
โอ้ย
ควบคุมตัวเองได้ไหม
หรือว่ามันหรือว่ามันมีใครเข้ารหัส
คงจะชันงั้นมั้ง เฮ้ยไอ้แก๊กเอ้ยมานากูหมด ได้
กูกดตีไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
นั่นได้แล้ววะ
สงสัยมีคนออกรหัสแล้วมั้ง
มา พร้อมหรือยังแต่ยังไม่พร้อมหรอกอันติกูไม่มี
แต่ตอนนี้มีตัวอะไรบ้าง กูลืม
มา เอายัง
เอาเฮียเดินไม่ได้อีกอะ
ตีนกก่อน เฮ้ย เฮ้ยอันติมาแล้วแตง อันติมายังเพื่อน
น่าจะมีคนเข้ารหัสแล้วกูบั๊ก
มามามาเลนกลางอะเลนกลางอะไอแวน เฮ้ยสแตงเอาเลย มา เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
เอาไม่ทัน
เฮ้ยเอาเร็วเลยไม่ทันก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยออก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 
ดีเลย์ว่ะเฮียว่ามันเป็นอะไรวะ ไม่ช่างแม่งเหรอ
เมื่อเมื่อกี้แม่งกด skill ไม่ติดเลยนะ
เฮ้ยเอาเอาข้ามดิ เฮ้ยข้ามไม่ได้ว่ะไปเลยไอ้เหี้ยไปเลย ว้ายไปแล้ว
เอ้ยเหมือนกูจะฆ่าไปได้ป่ะ
เออถ้ามึงข้ามมึงถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ถอยมา
อ่ะ
แต่กูไม่ไหวว่ะเฮีย
เฮ้ยแต่เลือดกูยังเต็มอยู่เลยนะ
เมื่อกี้ combo แม่งมันโอ้ยกระตุกว่ะเฮ้ย ไม่ทันว่ะมันชอบหนีเขามันหนีเข้าป้อมก่อน ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสหน้า นี่แหละ อย่างที่พูดอย่างอย่างที่บอกไปแหละว่าจะ combo อะไร คือผมเนี่ยจะกด
ไอ้เหี้ย
skill หนึ่งแล้วก็ให้แตงเนี่ย ulti สิงร่างผมเวลาผมกระโดดทุ่มปุ๊บแตงจะลงมาทันทีนะ
อ่า
ประมาณนี้ ไป แตงไปไหนนะ
เดี๋ยวกลับก่อน
ดาบฟาร์มกูมาแล้วว่ะ กลับก่อน
เมื่อกี้ควบคุมตัวเองไม่ได้ กูเลยกด
เฮ้ยมีนามีนา
อัดไปละ
เฮ้ยมีนา เอาไงดีแตง
กูไม่อัดคือกูไม่อัดคลิปแม่งละ
มามามา เข้าดิ แตงแตง
เดี๋ยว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 
กูอยู่ในพุ่มอ่ะ อ้าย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 ไปแล้วจ้าอ้าย อืมเอาแตงเอาเลย เออสวยลงมาเอออย่างนั้นแหละโอ้ยอ้าย
เอายิงไม่ดึง
เฮ้ยแซมซีซีเอา สวยแต่แต่อ๋ออีกเกียโดนกูเต็มๆเลย
โอ้ย
เอ้ยเอาเอาเอามันดิ
เออ แลกออกมาแล้ว
สวยสวยสวย กูจะถอยออกมาก่อนเพราะว่ากูจะมาเติมเลือด เอ้ยเอาซานิสแม่งดิ กูว่าซานิสแม่งไอ้นี่ว่ะ ซานิสแม่งจะเถิมเกลิม
เอาหยุดเดินอีกแล้ว
เอานาตาเลียดิ มาช่วยเอามังกรดีกว่านี่ มันจะได้มันจะได้ข่มซานิสได้ไง เออมา
อ่ะเดี๋ยวฮิวให้
เออขอบใจมาก เอาไปเถอะ
เอา
<laughs> เอาไปเถอะกูกูให้กูให้ ไปคอมอันติมายังเพื่อน
มาละ
มาแล้วใช่ไหม ยังยังยังมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอให้มันออกมาก่อน
มันจะอยู่ในป้อมกันอยู่เลย
รอให้มันออกมาก่อนดิ ตามกูมาตามกูมาทุกฝีก้าว
ตานี้ ตานี้กูไม่อาจแล้วกัน
กูไม่เอาแล้วแทนต้องต้องให้ตัวเพื่อนไปล่อก่อนเอาเลย แตง เออ เอ้ย
อุ้ย
ถอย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  มันจะมันมาแล้วตาตายามาแล้ว
เอาอยู่ดีๆเลือดก็เพิ่ม
เออคอมโบ เฮ้ยเอาเลยเพื่อนเข้าแล้ว ช่วยเพื่อนครับงานนี้ เออนัดระวัง skill นาตยาด้วย อ้า
อุ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยไปรับ damage ให้
อ้ายขอบใจ ไปแล้วจ้า กูไม่อยู่แล้วจ้า แม่งกูเอาเลือดเลนบน
โอแวมาอีก
<laughs> เดี๋ยวให้มันเอามังกรได้เราจะต้องรักษาเลนมังกร แต่ถ้ามันเอาได้ก็สักตัวหนึ่งก็ได้ไม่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 เสียหายหรอก
โอ้แวแม่งใจกล้ามาก
มา
แม่งตีกันเย็นในป้อมเลย
เมื่อกี้เราฆ่าได้ตัวหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เราฆ่าตัวอะไรไปวะที่ combo อะนับรวมแค่เฉพาะ combo เท่านั้น
โอ้ย
เฮ้ยแตงมายัง มันมายัง
กูกลับก่อนละ
ฮะ มันมากี่ตัววะนั่น
เอส
ไอ้
skill กูเหลือสิบห้าวิ
ไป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  เดี๋ยวกูได้เดี๋ยวกู พยายามกันให้
โอ้กว่าจะเดินไปถึงกูดาวสิบพอดี
โอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งเอาไงวะ แม่งกูใช้อันติแม่งเลยนี่ ฮะฮะเอาเลยเอ้ยเอาเลยเอ้ย
อุ้ย
ตายหมด
ตายกันเวท
ออกทอยอ่ะ
เดี๋ยวก็ดูก่อนนะ
เราต้องการใช้ทอยในการกันนาตาย่า เพราะนาตาย่ามัน damage ค่อนข้างแรงไง buff blue สำคัญกับซานิสมากเลย
เดี๋ยวฟาร์มเงินก่อนถ้างั้นนะ
เพราะว่าช่วงต้นเกมอ่ะซานิสเนี่ย ใช้ buff blue เอ้ยไม่ใช่ใช้ mana ค่อนข้างสูงมากเลย จริงๆใช้ skill แต่ละทีนี่หมดเลยเลย สวย เฮ้ยเอาซานิสดีเว้ย เพื่อนเพื่อนระวัง
เดี๋ยว กูอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างเหรอ ulti มายัง หรือว่าเพิ่งใช้ไปแล้ว
อันตี อันตีฉันเดี๋ยวอันตี อันตี
ฮะ
cooldown เสร็จแล้ว
ตีพลังใช่ไหมเพิ่งอย่าเพิ่งมี skill ไปมึงตามกูมา สวย
ฟาร์มเอาเหรียญก่อน
เออไป ด้านหน้า
เลเวลสิบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งกับป่าของมัน อย่าเพิ่งข้ามถิ่น เรายังไม่พร้อมที่จะที่จะข้ามถิ่นไง ตอนนี้เพื่อนเราได้ค่อนข้างได้เปรียบมีนาด้านบน ไปช่วยเพื่อนก่อนปะ เพื่อนจะเพื่อนจะมอดม่องละ เพื่อนจะหมวยละ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยเดี๋ยว
เพื่อนแตง เข้าเลยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น เอาแตงเอาเลย เอาเลย
โอ้ยไม่ทัน
ไอ้โว้ยไม่ทันหน่อยโว้ยมันสปินว่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่งเสียสติฟรีเลยขอโทษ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 
ใน ใส่รองเท้าเลย
กลัวป่าก่อน
แต่จะยากกว่ารองเท้า
แม่งมันสปินหนีเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยลัดป่ามดิ โอ้ยเฮียโดนลุมโดนลุมโดนลุมตะควาย
ผมไปแล้ว
ฟาร์มตายมันรีบหนีเลย
ไปช่วยไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องมาช่วยก็ได้เพราะว่ามันมาเยอะอยู่แล้วแหละ เอาไม่เป็นไรมึงใช้ไปเถอะ ป้องกันคนอื่น เอาเรียบร้อย
แม่งไม่มีใครมาเลย
มามาไม่ทันว่ะโทษที
แวนแวนไหมแวนก็หายอีก
โอ้ยมันมาเยอะว่ะเฮ้ยเอาไงดีวะ โอ้ย
รวมกลุ่มไป
อย่าเพิ่งเพิ่ง ใจเย็น กูเอา buff ฟ้าก่อนเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมันแย่ง ตอนนี้มันต้องขึ้นอยู่กับ buff ฟ้า มันไม่ต้องขึ้นอยู่กับ
ห้าพัน
buff ฟ้าก็ได้หรอกบางที เกิดมานะบางทีเกิดมานะ
อีกอีกสองร้อยเหรียญ
ฝั่งตรงข้ามทำ ฝั่งตรงข้ามแม่งทำเจ็บแสบมากเลย
เอ๊ะแต่แต้มเรายังนำอยู่
พยายามอย่าให้แต้มมันพลิกได้เพราะว่า เราต้องการให้ซานิสเกิด ก็กูก็คือกูนี่แหละ
เดี๋ยวว่าอ๋อ
เฮ้ยสวยเอามันเอามัน เออ
ได้ทอยแล้ว
แต่ไม่เป็นไร ถึงใช้อันติไปแล้วมันก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ เราตัดบับบูมก่อนเลย เราขอตัดบับบูนะเพื่อนมันยังไม่เปิดแมปเลย มันมันยังไม่เอ้ยมันมองเห็นพวกเราอะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเข้าอย่าเข้าเขตเรดาร์ของมัน มันจะมองเห็นพวกเราอะ ถึงจะจบในพุ่มกันเถอะเอ้ยนาตายานาตายามา
เข้าแล้วเออนาตาย่ามา
ไปแล้วจ้าว้าว แตง combo มาหรือยังเอ้ยไม่ใช่ ulti มาหรือยัง ดอรอ ulti มาเรียง
ต้องล้างให้ถูกด้วยนะเนี่ย
มีนาไหมเอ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 ามีนาดิ เอาเลย เออเออไอ้เหี้ย
อ่ะ
เสียไหม combo เมื่อกี้นี้เอ้ยเอามีนาดิ
อ่ะก็เอาแวน
อุ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ย สวยสวยสวย
เฮ้ย
มามา
แกหมดเฮ้ยไม่ได้
พยายามพยายามหน่อยพยายามหน่อยเอ้ยได้ป้อมไปแล้วเรียบร้อย combo ไม่ค่อยจะเป็น combo ว่ะเฮียเพราะว่ามันมีแต่คนหนีหรือไม่ก็โดน stun น่ะ อากูเอาป้อมให้
เฮ้ย
ถอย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  แต่ย่าเฮียตัวน่ารำคาญ ออกรองเท้าสร้างสถานะมาสักอันหนึ่งก็ได้
ล้างสถานะก่อน
แต่กิลเดอร์อ่ะแต่กิลเดอร์ต้องยิงออกเพราะว่ากิลเดอร์มี skill stun ค่อนข้างเยอะ อ่า
ถ้างั้นออกกันเว้ยสองอันเลยแล้วกัน
ฮะอีกยาวไงเหรอเหรอ
เอาเอาเอาไอ้เกาะไอ้
เออฟลอเรนติโนออกตัดเลือดแล้วว่ะ
เกาะนั่นอ่ะ
เราว่าฝั่งนั้นมันจะมีแทงมา ulti พร้อมยัง
อัน เดี๋ยวอันอันติกูเอลสามแล้ว
ulti เวล ulti เวลสามแล้วแล้วเรา
ดาวแป๊บเดียว
cooldown ไปยัง cooldown ยังวะ cooldown ได้ใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมึงจะหนีทำที่แตกเลยเหรอเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยเอาเลยเอาเลยเลยเอาแม่งดิ สวย
อุ้ยตาย
ทีมไฟแม่งเอ้ย ทำให้ combo กูเสียนะมึงนะ
เฮ้ยเอาเลยก็ได้นะ
เอาเร็ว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 แม่งกูว่าเลิก
คีปหมดว่ะ
เพราะความสะเพร่าของพวกเรา
เลือกป้อมหายไป
เอามีหน้าดิ เอาไงวะเดี๋ยวมึงโดนมึงโดนกระบองสับ
เอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนลำสวยอยู่
เอ อเอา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 
เอาลำในป้อมละ
เออสวย เอ้ยเราถอยมาเว้ย
ฟอร์เรนลำสวยอยู่
ทรมานมันสักหน่อยดิ กูตัดบับบูมันก่อนซานิสเนี่ยมันต้องการใช้ใช้บับบูอะฝั่งตรงข้าม จำเป็นต้องตัด
มึงอย่าเพิ่ง
เอาไม่จำเป็นแล้ววะ อ้าว ถอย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  สั่งถอยหน่อย แตงแตง
งั้นฟาร์มให้กูถึงห้าเลยแล้วกัน
เออ ยอดแห่งคอมโบ
มังกร อันนี้พอดี
เอาเอามังกรแทนกูหน่อย ไหวไหมเอพิโซดากอนน่ะ ไหวเปล่า ฮะ
ถ้าต้องต้องเช็คป่าฝั่งนั้นก่อน เผื่อมันเผื่อมันมา
งอกเปิดแมปใช่ไหม
ไม่แกลก
แก้วเปิดแมปเหรอ ไม่ไม่ไม่มีหรอกเอาเอาเลย คอยดูกูคอยดูกู
แกกออกล้างสถานะ
เอาเอาสู้ไป อ้าวเหี้ยไอ้แก๊ก แม่งกูกะว่ากูจะล้าสักหน่อย <laughs> มาเถอะ มาไม่เป็นไรเอาเลยแตง
เอาเลย
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรเอ้ยกูโดนดึงไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวเหี้ยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะแต่เลือดไม่ลดเลย
แตงอันติ อันติอันติแตงเอ้ยอย่างนั้นละสวยลงมา เออ วู้
เฮ้ยแวนแวนตีแล้วเลือดไม่ลดว่ะ
อืม เฮ้ยเอาซานิดิ
สงสัยยืนเกิน
เออสวย เออ เอ้ยเอามาดิ เอ้ย
เฮ้ยกูทิ้ง
อือ ถ้ามึงจะหนีกูเหรอ
เลือดหนึ่งหมื่นละ
มึงจะหนีกูเหรอฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตายหมด
อ้าว
อ้าวฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้
<laughs> ไปยอมแพ้ยอมแพ้ <laughs> ไอ้หน้า เอ้ย <laughs> หน้าซีดเป็นไก่ตาแตกเมื่อเจอคอมโบนี้เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่วะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
ช่วงนี้หายไปนานหน่อยหายประมาณประมาณสามสัปดาห์ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยวะ
พอเลย
ติดเรียนนะฮะ <laughs> โอ้ย นี่เห็นไหม The Caster สองหนุ่มพบกันเนี่ยรู้รู้งาน
รู้งานแต่คอมโบไม่ถูก
นี่นะครับผม คอมโบไม่ถูก ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับแต่เราแต่เราบอกเลยว่าอ่าคอมโบนี้เนี่ย ไม่ควรเอาไปใช้เลยนะครับโดยเฉพาะ teamfight เนี่ยอย่าเลยนะ ไม่ควร ไม่ไม่ไม่ควรใช้ดีกว่าเลยเรียกนี้นะ เพราะว่าถ้าเจอตัว stun แล้วมันจะ combo ยากแล้วจะทำให้อาเลนเสีย ulti ฟรีๆด้วย ฮะฮะ เออบอกไปเลย
ตีแล้วก็จะตายคู่
เห็นไหมล่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยถ้าเราถ้าเราไม่มีความสะเพร่านี่เว้ยเราได้อยู่หรอกนะ นี่ครับ เอ็ม วี พี ก็เป็นเฟรนของฟลอเรนติโนครับผม มึงอะเท่าไหร่ สี่ สาม assist แปด โอ้
แต่รูปแล้วกัน
อ่ะงั้นแปะรูปไปแล้วละไปตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับที่นี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชอบชอบชอบ
โอเคสรุปกูก็
ไปไปไปแยกย้าย
เอาโปรแกรมอ่านมาบังจอ
ดึงดึงเดี๋ยวกูตัดคลิปช่วง